ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นี่ผมจะมารีวิวปืนกระบอกใหม่ที่เพิ่งจะทำเสร็จเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ปืนกระบอกใหม่ของผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลย ปืน DSR-1 ไรเฟิล sniper ครับกระบอกใหญ่ไหมล่ะ ปืนกระบอกนี้นี่บอกเลยว่า แรงใช้ได้เพราะว่ามีถึงสอง magazine ด้วยกันนะครับ ซึ่งของจริงก็รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี้นี่ผมเอามาจากคลิปของคนญี่ปุ่นที่เขาสอนทำปืนกระดาษเหมือนกัน magazine สองแม็กครับ บอกเลยใช้ได้ คือเออวัสดุที่ผมใช้ทำนะครับ จะเป็นลังทีวีนะครับ จะหนามาก คือตอนที่ผมนั่งตัดนี่แบบว่าตัดซะจนกรรไกรทื่อเลยกรรไกรแบบหมดคมเลยไง อืม ลังทีวีครับอย่างหนาเลย เจาะกว่าจะเจาะได้แบบสุดๆเลยอะ แต่ก็คุ้มครับสำหรับปืนกระบอกนี้ค่อนข้างที่ที่จะหนักนะครับ กระบอกนี้หนักมากเลย เพราะว่าเป็นวัสดุที่หนา ไอ้ตรงนี้ก็สองได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ สองได้ครับ แมกกาซีนหน้าก็ถอดได้เหมือนกันเหมือนกับอันหลัง นี่ครับแมกกาซีน ส่วนไอ้ตรงเข็มแท่งชนวน อืมแบบนี้เลยเป๊ะๆปืนกระบอกนี้นี่จะมีขนาดเท่ากับของจริงแบบเป๊ะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถือให้ดูเลย แป๊บนึงครับตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวครับ เอากล้องผูกไว้กับมือ แกะเชือกก่อนโอเค ตั้งไว้ตรงนี้ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับปืน DSR-1 กระบอกใหม่ของผมสำหรับใครก็ตามที่ชอบอย่าลืมเข้ามากดไลค์กันเยอะๆนะครับ คือพอดีช่วงนี้นี่เพิ่งจะเปิดเทอมมาได้ใหม่ๆเลยผมก็เลยยังไม่ค่อยได้ลงคลิปปืนมากเท่าไหร่คือคนเขาก็อยากจะให้ผมสอนทำปืน Barrett แต่บังเอิญว่าปืน Barrett มันใช้เวลาทำประมาณ สามสี่ วันกว่าๆนะครับกว่ากว่าผมจะทำเสร็จก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้สอนเรื่องการทำปืนสักเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเริ่มสอนตั้งแต่ปืนที่มันเล็กๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างเช่นพวกปืนเอ่อ เอ็ม พี ห้า เค พวก ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า หรือไม่ก็ปืนสั้นนะครับ แต่สำหรับปืน Barrett ก็ต้องขอยกเว้นเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนรุ่นใหญ่ แล้วก็ใช้เวลาทำนานมากๆเลยด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัดไปเท่านี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันอีกทีในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะเอาปืนใหม่มาโชว์กัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ